สวัสดีครับผม อุดรบ้านเฮาครับผม มีไฟชัยพามาชมบรรยากาศครับผม บอกเลยสวยงามมาก ทางไปสกลครับผม บอกเลยจัดแต่งได้สวยงามมากเลยครับพี่น้อง มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟครับพี่น้อง บอกเลยบรรยากาศดีมากเลย อันนี้จะเป็นขาเข้าทางอุดรครับผม อยู่ฝั่งทางขาเข้าไปทางอุดร ถ้าไปทางสกลกับอยู่ฝั่งตรงข้ามครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศดีครับผม คนสร้างเมือง โอ้บอกเลยครับผมพี่น้องสวยงามมากเลยครับผมน่ามาเที่ยวครับพี่น้อง มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีร้านนวดเพื่อสุขภาพนำครับผม บอกเลยน่าเที่ยวครับผม จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยครับผม กว้างครับพี่น้องนี่ครับผมสวยงามมากเลยครับผม นี่ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึงเลยนะครับนี่จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยครับพี่น้อง ใช่ บอกเลยน่ามาเที่ยวน่ามาชมครับผม